สนทนาฮาเฮ ตอนโบ๊ะบ๊ะช่วงโควิด ช่วงนี้บริษัทต้องการคนออกแบบ ออกแบบอะไร ออกแบบกระทันหัน สัปดาห์หน้าไม่ต้อง work from home แล้ววะเขาเปิดได้ไปทำงานที่บริษัทแล้วใช่ไหม เปล่า เขาไล่กูออกแล้ว เมื่อไหร่โรคระบาดจะหมด วันนี้เพิ่มอีกแล้ว ยอดผู้ติดเชื้อเพิ่ม น้ำหนักกูเนี่ย เมื่อไหร่โรคระบาดจะหมด วันนี้ก็เพิ่มอีกแล้ว น้ำหนักมึงเพิ่ม เออ ค่าไฟด้วย ช่วงนี้ลดลงไปมาก อีกไม่นานก็คงหมด โรคระบาดหมด เงินเก็บกูเนี่ย วันนี้ได้รับห้าพันแล้วนะ ห้าพันนี่คือเงินเยียวยา บิลค่าไฟ หลังหมดเคอร์ฟิวข้าจะไปตัด ไปตัดหัวธานอส ไปตัดผม เห็นเขาว่าจะไม่เลื่อนวันหยุดเลยนะ ดีใจจริงๆ มึงจะดีใจทำไม มึงตกงานอยู่แล้วนะ เออว่ะ หลังจบภารกิจ ธานอสก็ไปทำไร่ทำนา ธานอสไปเป็นเกษตรกรตั้งแต่เมื่อไหร่ หลังจากลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกัน
น่ารักอะ
สร้างความชิบหายไว้เยอะ เมื่อไหร่มันจะไปสักที หมายถึงโรคระบาด หมายถึงรัฐบาล